อัปเดตอันดับโลกล่าสุดของนักแบดมินตันไทย ที่ติดอันดับในท็อป 100 ของโลก ประจำสัปดาห์ที่ 20 ของปี 2025 โดยประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ 13 พฤษภาคม 2568 นักแบดมินตันไทยที่ติดอันดับในท็อป 100 ของโลกประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิ วิทิตสาร อันดับ 2 ของโลก มี 89,999 คะแนน จาก 17 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว กันกันตพลหวังเจริญ อันดับ 39 ของโลก มี 37,070 คะแนนจาก 21 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว และอิคคิว พนิชพลธีรารัศกุล อันดับ 50 ของโลก มี 29,098 คะแนนจาก 14 รายการแข่งขัน หล่นลง 1 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว นักแบดมินตันไทยที่ติดอันดับในท็อป 100 ของโลกประเภทหญิงเดี่ยว มิว พรปวีช่อชูวงศ์ อันดับ 6 ของโลก มี 70,778 คะแนนจาก 22 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว เมสุพนิดาเกตทอง อันดับ 9 ของโลก มี 67,887 คะแนนจาก 15 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว ครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ อันดับ 10 ของโลก มี 62,460 คะแนนจาก 17 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว เมรัชนกอินทนนท์ อันดับ 11 ของโลก มี 61,804 คะแนนจาก 19 รายการแข่งขัน ขยับขึ้น 1 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว แครอท พรพิชชาเชยกีวงศ์ อันดับ 34 ของโลก มี 38,450 คะแนนจาก 16 รายการแข่งขัน ขยับขึ้น 1 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว จิว ลลินรัตน์ชัยวัน อันดับ 48 ของโลก มี 31,930 คะแนนจาก 14 รายการแข่งขัน หล่นลง 2 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว พิงค์ พิชมนโอภาสนิพัฒน์ อันดับ 55 ของโลก มี 28,570 คะแนนจาก 12 รายการแข่งขัน ขยับขึ้น 22 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว มินนี่ ธมนวันนิธิอิทธิไกร อันดับ 79 ของโลก มี 23,650 คะแนนจาก 12 รายการแข่งขัน ขยับขึ้น 4 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว และบูม ธิดาพรกฤษยี่สุน อันดับ 81 ของโลก มี 22,970 คะแนนจาก 13 รายการแข่งขัน หล่นลง 1 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว นักแบดมินตันไทยที่ติดอันดับในท็อป 100 ของโลกประเภทชายคู่ บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ คู่กับ สกาย กิตินุพงษ์เกียรติเรน อันดับ 16 ของโลก มี 54,002 คะแนนจาก 10 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว พีพิรัชชัยสุขพันธ์ คู่กับโอโมภัคพลธีรรัศกุล อันดับ 29 ของโลก มี 40,529 คะแนนจาก 16 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว เอ็มสุภักจอมเกาะ คู่กับสกายกิตินุพงษ์เกตเรน อันดับ 46 ของโลก มี 31,766 คะแนนจาก 7 รายการแข่งขัน หล่นลง 1 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว โอ๊ตเฉลิมพลเจริญกิจอมร คู่กับทีมวรพลทองสง่า อันดับ 47 ของโลก มี 31,220 คะแนนจาก 13 รายการแข่งขัน ขยับขึ้น 2 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว เบส พงศกรทองคำ คู่กับโบ๊ทวงศธรทองคำ อันดับ 82 ของโลก มี 19,070 คะแนนจาก 10 รายการแข่งขัน หล่นลง 5 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว และพิมพ์พรัญยูขาวสำอาง คู่กับปุ้นธนดลพันพาณิชย์ อันดับ 99 ของโลก มี 16,660 คะแนนจาก 12 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว นักแบดมินตันไทยที่ติดอันดับในท็อป 100 ของโลกประเภทหญิงคู่ เกณฑ์ลักษิกากลหะ คู่กับจอมแจมพไทยมาศเหมือนวง อันดับ 18 ของโลก มี 46,309 คะแนนจาก 11 รายการแข่งขัน หล่นลง 1 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่กับอันนานันทการเอี่ยมสะอาด อันดับ 23 ของโลก มี 41,425 คะแนนจาก 12 รายการแข่งขัน หล่นลง 2 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว มุกอนิชาจงสถาพรพันธ์ คู่กับแอนฟิลสุกริตาสุวชัย อันดับ 30 ของโลก มี 34,270 คะแนนจาก 16 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว บุมธิดาพรกฤษยี่สุน คู่กับวาวาณัฐมนไลสวน อันดับ 48 ของโลก มี 26,950 คะแนนจาก 13 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว และฟ้าพิชามนพัชรพิสุทธิ์ศิลป์ คู่กับเนียดนภัสสุกลัด อันดับ 83 ของโลก มี 18,160 คะแนนจาก 9 รายการแข่งขัน ขยับขึ้น 5 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว และนักแบดมินตันไทยที่ติดอันดับในท็อป 100 ของโลกประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลภูวรานุเคราะห์ คู่กับเฟม สุพิศราเพียวสามพราน อันดับ 11 ของโลก มี 66,235 คะแนนจาก 13 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว ไตเติ้ลรุธนาภักดิ์อุบทอง คู่กับเจน ชนิชาสุดใจประภารัตน์ อันดับ 15 ของโลก มี 49,830 คะแนนจาก 18 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว โอโม่ภัคพลธีรรัศกุล คู่กับจอมแจมพไทยมาศเหมือนวง อันดับ 24 ของโลก มี 38,708 คะแนนจาก 11 รายการแข่งขัน หล่นลง 3 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว บาสเดชาพล ภูวรานุเคราะห์ คู่กับ ปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย อันดับ 55 ของโลก มี 27,060 คะแนนจาก 4 รายการแข่งขัน หล่นลง 1 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว เอ็มสุภักจอมเกาะ คู่กับ ปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย อันดับ 65 ของโลก มี 24,370 คะแนนจาก 6 รายการแข่งขัน หล่นลง 4 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว เอ็มสุภักจอมเกาะ คู่กับ เฟม สุพิศราเพียวสามพราน อันดับ 73 ของโลก มี 21,710 คะแนนจาก 5 รายการแข่งขัน อันดับเท่าเดิมจากสัปดาห์ที่แล้ว และโนเอล ภูวนัทหอบรรลือกิจ คู่กับกวางตุ้งฟุ้งฟ้ากอบธรรมกิจ อันดับ 75 ของโลก มี 20,800 คะแนนจาก 12 รายการแข่งขัน ขยับขึ้น 1 อันดับจากสัปดาห์ที่แล้ว ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ